สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูจีในชั่วโมงนี้ค่ะชั่วโมงสวนหนังสือชั่วโมงที่เด็กๆจะได้ใช้ความคิดและก็จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในรูปแบบต่างๆค่ะและวันนี้ครูจีมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะเป็นการวาดภาพคนที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกค่ะ มาค่ะก่อนที่เด็กๆจะไปวาดภาพคนที่แสดงความรู้สึกต่างๆเรามาเล่นเกมทายอารมณ์ของครูจีกันค่ะถ้าครูจีทำหน้าแบบนี้ แปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะแปลว่าโกรธถ้าครูจีทำหน้าแบบนี้ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าตกใจเก่งมากค่ะต่อไปถ้าครูจีทำตาแบบนี้ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าครูจีกำลังง่วงนอนเก่งมากเลยค่ะเด็กๆการวาดภาพนะคะก็สามารถบอกอารมณ์และก็ความรู้สึกของภาพนั้นๆได้ค่ะส่วนจะวาดอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมคลิปการสาธิตพร้อมๆกันค่ะไปเลยค่ะ
มาค่ะเด็กๆ เรามาวาดภาพแสดงอารมณ์และความรู้สึกกันนะคะ โดยใช้ใบงานใบนี้ค่ะ คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพต่อเติมหน้าคนที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกครูจีนำใบงานมาสองใบเลยค่ะ เพื่อที่จะวาดให้เด็กๆ ได้ดูนะคะ ใบแรกครูจีจะวาดเป็นเด็กผู้ชายนะคะครูจีเติมทรงผมของเด็กผู้ชายเลยค่ะ ทรงผมก็สามารถวาดได้หลายทรงนะคะ นี่ค่ะ ครูจีวาดทรงผมเลย เห็นไหมคะ แบบตรงๆ เส้นหยัก เส้นเฉียง ผมของคนวาดได้หลายรูปแบบเลยค่ะ นี่ครับครูจีเติมผมโค้งๆง่ายๆ บางคนอยากเท่วาดผมตั้งๆ ก็ได้นะคะ โอ้โห คนนี้เท่มากเลยค่ะ ผมตั้งเลย นี่ แต่ละคนก็มีทรงผมไม่เหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปครูจีวาดตานะคะ คนที่หนึ่งครูจีใส่ตาเป็นจุดเล็กๆ ใส่แว่นโค้งๆหงายขึ้น เป็นคนหน้ายิ้มค่ะ คนที่สองครูจีขีดตาเส้นตรงๆ และวาดปากโค้งลง โอ้โห ไม่รู้ว่าเขาไปโกรธใครมานะคะ คนต่อไปครูจีวาดตา กลมๆ มีตาดำด้านในค่ะ แต่ใส่ปากเป็นวงกลม โอ๊ะ ดูสิคะ เขาตกใจอะไรอยู่นะ คนต่อไปครูจีวาดตาวนๆเลยค่ะ แล้วใช้เส้นหยักเป็นปาก อุ๊ย เขาต้องงงอะไรอยู่แน่ๆเลยค่ะ คนต่อไปครูจีวาดตาเป็นรูปหัวใจเลยค่ะ และวาดปากยิ้มกว้าง คนนี้ต้องมีความรักอยู่แน่ๆเลยค่ะ ส่วนคนสุดท้ายครูจีวาดเขาทำตาปิ๊งปิ๊งจุดข้างหนึ่งเหมือนเครื่องหมายน้อยกว่าข้างหนึ่ง แล้วใส่ปาก เออ เห็นไหมคะ เขาทำตาปิ๊งปิ๊งอยู่ค่ะ ต่อไปเป็นการวาดเด็กผู้หญิงบ้างนะคะ เด็กผู้หญิงการวาดทรงผมก็วาดได้หลายทรงเลยค่ะ คนแรกครูจีวาดผมหน้าม้าค่ะ แล้วให้เขาก้าวผม เป็นผมมวยสองข้าง คนที่สองครูจีวาดผมหน้าม้าเฉียงเฉียง ใส่ผมด้านข้างหยิกหยิก เห็นไหมคะ ทรงผมก็สามารถทำให้หน้าคนเปลี่ยนได้นะคะ คนต่อไปครูจีวาดผมหน้าม้าแบบนี้ค่ะ และวาดผมบ๊อบ เอ๊ะครูจีว่าคนนี้เหมือนครูจีนะคะ คนต่อไปก้าวผมบ้างดีกว่า ผมด้านหน้าหยักๆค่ะ ใส่โบรัดผมด้วย แล้วก็ผมข้างๆแบบนี้ค่ะ ถักเปียบ้างก็ได้นะคะ การวาดคนที่ถักเปียวาดไม่ยากค่ะ ใช้วงกลมต่อกันหลายๆวงค่ะ วาดปลายผม แค่นี้ก็เป็นผมเปียแล้วค่ะ จะติดโบด้านข้างด้วยก็ได้นะคะ คนสุดท้าย ครูจีวาดผมยาวตรงลงมาเลยค่ะ เมื่อได้หน้าคนแล้วนะคะ เรามาวาดตา วาดปาก แสดงอารมณ์กันค่ะ คนแรกครูจีวาดตาโค้งขึ้นแบบนี้ค่ะ และวาดปากตรงๆ โอ้โห คนนี้เขาหน้านิ่ง เหมือนกำลังหลับอยู่ค่ะ คนต่อไปครูจีวาดตา ใหญ่ค่ะ แล้วก็ทำโค้งขึ้น โค้งลง ระบายสีดำตรงกลาง โอ้โห คนนี้หน้าแอ๊บแบ๊วมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปคนนี้ครูจีวาดตาค่ะ ใส่ตาตรงกลาง แล้วทำปาก ว้าย เขาโกรธใครมาเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ดูหน้าแล้วโกรธมากๆเลยค่ะ คนต่อไปครูจีวาดตาเล็กๆ แล้ววาดยิ้มกว้างๆ โอ้โห คนนี้ดูท่าทางใจดีค่ะ คนต่อไปครูจีวาดตา ลีลีแบบนี้ค่ะ ใส่ตาดำ ใส่ขนตา แล้ววาดปาก ใส่ฟันสองซี่ คนนี้หน้าตาตลกเลยค่ะ คนสุดท้ายครูจีใส่ตาเล็กๆค่ะ ขีดสี่เหลี่ยมเหมือนแว่นตา แล้วเติมปาก คนนี้ใส่แว่นตาอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ การเติมตา เติมปาก และทรงผมก็ทำให้ภาพเปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อภาพด้วยว่าแต่ละคนเขามีความรู้สึกอย่างไร เช่น คนนี้กำลังหลับ ครูจีก็เขียนคำว่าหลับลงไปเลยค่ะ ชื่อภาพว่าหลับ แบบนี้นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ เขียนชื่อเจ้าของผลงานและระบายความรู้สึกที่มีต่อผลงานด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆชมคลิปสาธิตการวาดไปแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปถึงเวลาของเด็กๆค่ะที่จะวาดภาพคนแสดงอารมณ์และความรู้สึกอย่าลืมนะคะเขียนบอกครูจีด้วยว่าแต่ละภาพคนคนนั้นเขารู้สึกอย่างไร ครูจีหวังว่าเด็กๆจะได้เทคนิคการวาดไปใช้วาดผลงานต่างๆนะคะและสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูจีแล้วค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะโอ้เกือบลืมนะคะเด็กๆส่งผลงานให้ครูจีดูใต้โพสต์นี้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ